ภาพบรรยากาศต่อไปนี้นี่เป็นช่วงเวลาของการเปิดให้บริการวันแรกของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ ซึ่งในคลิปนี้เราจะเห็นว่าตอนนี้ขบวนรถไฟได้เปิดให้บริการและกำลังเข้าสู่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ ถ้าเรามองในด้านซ้ายมือจะเห็นว่าจะมีผู้คนหนาแน่นเป็นจำนวนมาก ที่มันมีจำนวนมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เร่งด่วนและผู้คนกำลังกลับบ้าน เนื่องจากเป็นช่วงเวลาเลิกงาน หากว่าจะดูเรื่องของบรรยากาศของภายในของตู้โดยสารรถไฟก็จะเห็นว่าจะมีผู้คนเป็นจำนวนมากที่มาจากสถานีต้นทางศูนย์ราชการนนทบุรี ปากเกร็ด แจ้งวัฒนะ ทำไมสถานีนี้ได้มีการตอบรับค่อนข้างสูง ถึงได้มีผู้คนได้มาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ก่อนอื่นเลยว่าสภาพแวดล้อมไม่ต่างจากปลากระป๋อง แต่ก็ใช่ เพราะตัวรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ถูกออกแบบมาเพื่อรับคนผู้โดยสารในพื้นที่ของเขตชานเมือง แตกต่างจากรถไฟฟ้า bts ที่เข้าเมืองที่มีผู้คนค่อนข้างมาก ในการจัดการให้บริการในตอนนั้นถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้น โกลาหล วุ่นวาย แต่ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของการจัดการระบบรถไฟนั้น หากว่าผู้โดยสารไม่สามารถเข้าถึงขบวนรถไฟฟ้าได้ จะต้องรอขบวนรถไฟอีก สิบ นาที นั่นคือความถี่การให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพู แม้ว่าจะมีขบวนรถไฟฟ้าทั้งหมด สี่สิบสอง ขบวนกับ สี่ ตู้ ซึ่งในเวลานั้นการให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะเริ่มตอนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที และปิดให้บริการตอน สองทุ่ม ซึ่งไม่แปลกใจว่าทำไมมีผู้โดยสารเป็นจำนวนมากนั้นถึงได้รีบกลับบ้าน จนมีผู้โดยสารหนาแน่น แต่ในช่วงเวลาการเปิดให้บริการในแต่ละวันนั้นจะค่อยๆขยายเวลาเพิ่มขึ้น เพื่อให้พวกเขามีโอกาสโดยไม่ต้องรีบกลับบ้าน แต่หากจะพูดถึงเรื่องตัวสถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่ตั้งอยู่บริเวณวงเวียนหลักสี่ จะมีสถานที่ใกล้เคียงคือสถานีตำรวจบางเขน สำนักงานเขตบางเขน วัดพระศรีมหาธาตุ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นสถานีที่มีความสำคัญกับการเดินทางกับรถไฟฟ้าทั้งสองสายแต่แรกแล้ว แต่หารู้ไหมว่ากว่าจะมีสถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่เป็นสถานีรถไฟเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าทั้งสองสาย ไม่เคยมีตำแหน่งสถานีที่ตั้งอยู่วงเวียนหลักสี่ตั้งแต่แรกแล้ว โดยสถานีวัดพระศรีมหาธาตุของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวในตอนนั้นจะไม่ได้ตั้งอยู่ที่บริเวณกลางวงเวียนหลักสี่ แต่ตำแหน่งเดิมนั้นจะตั้งอยู่บริเวณหน้าสำนักงานเขตบางเขน อยู่ฝั่งตรงข้ามของเจดีย์ยอดวัดพระศรีมหาธาตุ ซึ่งในตอนนั้นทางสนข.ผู้ออกแบบเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงตั้งแต่สถานีหมอชิตถึงสะพานใหม่จำนวน สิบสี่ สถานี แล้วจากนั้นกทม.ก็ได้ไปหน้าที่ในการรับผิดชอบในเส้นทางเพื่อดำเนินการก่อสร้าง เหมือนช่วงอ่อนนุชแบริ่งและสะพานตากสินบางหว้า พอหลังจากที่กทม.ได้รับงานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิตสะพานใหม่ พวกเขาก็ไม่เห็นด้วยกับตำแหน่งสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ เนื่องจากว่าตัวสถานีนี้จะตั้งอยู่ในภายในสำนักงานเขตบางเขน ซึ่งเป็นพื้นที่ของกทม.โดยมองว่าการใช้พื้นที่ของสำนักงานเขตบางเขนเป็นสถานีรถไฟฟ้าเนี่ย เท่ากับว่าเป็นการใช้พื้นที่เป็นวงกว้าง เพราะว่ามีการสร้างสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ รวมถึงอาคารจอดรถเพื่อรองรับคนจากรามอินทรา แจ้งวัฒนะ และพหลโยธิน ซึ่งในตอนนั้นก็มีอีกหนึ่งเหตุผลที่สถานีนี้จึงไม่มีการก่อสร้างและถูกคัดค้านก็เพราะว่าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุเป็นสถานีที่ตั้งอยู่หน้าบริเวณเจดีย์ยอดของวัดพระศรีมหาธาตุทำให้เกิดกระทบต่อภูมิทัศน์อีกทั้งยังมีจุดทางขึ้นลงของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่ตั้งอยู่หน้าทางเข้าของตัววัดกทมจึงไม่เห็นด้วยกับการใช้ตำแหน่งนี้ขึ้นมา ซึ่งมันส่งผลให้โครงการนี้เกิดความล่าช้าไม่สามารถประมูลได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างเช่นตำแหน่งของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่ยังไม่ได้ข้อสรุปปัญหาของสะพานข้ามแยกเกษตรและสะพานข้ามแยกรัชโยธินอีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องของศูนย์ซ่อมบำรุงจากนั้นโครงการนี้ก็ถูกโอนไปยังรฟม.เพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อไป นั่นหมายความว่าโครงการนี้จึงมีโครงการส่วนต่อขยายเพิ่มเติมขึ้นมาคือสะพานใหม่คูคตซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่กทมไม่สามารถก่อสร้างในพื้นที่นอกกรุงเทพมหานครทำให้รฟมสามารถในการก่อสร้างในพื้นที่นอกกรุงเทพได้จนทำให้โครงการนี้ให้รฟมเป็นผู้รับผิดชอบเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวแทนในช่วงเวลานั้นตำแหน่งสถานีวัดพระศรีมหาธาตุก็ได้มีการเคลื่อนย้ายออกจากบริเวณตำแหน่งเดิมอยู่หน้าสำนักงานเขตบางเขนไปอยู่ที่กลางวงเวียนหลักสี่ ซึ่งตำแหน่งเดิมของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุมันทำให้มีแนวเส้นทางรถไฟบริเวณวงเวียนหลักสี่มีลักษณะเหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิที่ทางวิ่งรถไฟจะเลี้ยวโค้งอ้อมวงเวียนเพื่อหลบหลีกตัวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแต่ในกรณีนี้คืออนุสาวรีย์หลักสี่ภาพนี้จึงไม่เกิดขึ้นซึ่งตำแหน่งใหม่ของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุทำให้มีการเคลื่อนย้ายอนุสาวรีย์หลักสี่ออกไปอยู่บริเวณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวงเวียนหลักสี่เพื่อหลบหลีกตัวโครงสร้างของสถานีเพื่อมีการติดตั้งเสาตอม่ออีกทั้งยังมีการออกแบบสถานีโดยใช้ชานชาลากลางเพื่อยกข้ามสะพานข้ามแยกวงเวียนหลักสี่พอหลังจากนั้นตัวสถานีวัดพระศรีมหาธาตุก็ได้มีการออกแบบเพื่อรองรับรถไฟฟ้าทั้งสองสายคือรถไฟฟ้าสายสีชมพูซึ่งรฟมก็ได้เป็นผู้รับผิดชอบเส้นทางนั้นเหมือนกันทำให้โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเริ่มต้นในการก่อสร้างช่วงกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วตัวสถานีวัดพระศรีมหาธาตุก็ได้เปิดในช่วงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถึงสถานีวัดพระศรีมหาธาตุจำนวน สี่ สถานีเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีชมพู สำหรับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีชมพูแนวเส้นทางนี้จะมีการศึกษาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเริ่มต้นที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรีถึงสถานีมีนบุรี ซึ่งในตอนนั้นสถานีนี้ไม่ได้ใช้ชื่อสถานีวัดพระศรีมหาธาตุและก็ไม่ได้ตั้งอยู่ที่วงเวียนหลักสี่โดยชื่อเดิมนั้นก็คือชื่อสถานีอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญหรือเราเรียกสั้นๆว่าอนุสาวรีย์หลักสี่ซึ่งตำแหน่งเดิมของสถานีนี้จะตั้งอยู่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเกิดและตั้งอยู่บริเวณใกล้กับไปรษณีย์รามอินทราซึ่งในตอนนั้นก็ยังไม่มีการออกแบบสถานีร่วมกันระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียวและสายสีชมพู ทำให้ตัวสถานีอยู่ห่างจากวงเวียนหลักสี่ไปทั้งหมด สามร้อย เมตร อีกทั้งในตอนนั้นตัวสถานีนี้ก็ได้หลบหลีกตัวโครงสร้างของสะพานข้ามแยกวงเวียนหลักสี่ เนื่องจากว่าสะพานนี้ได้มีการเปิดการใช้งานแล้ว ทำให้ตัวสถานีจึงมีการหลบหลีกให้มาอยู่บริเวณหน้าซอยมหาลัยเกิก ซึ่งในตอนนั้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูของสถานีนี้ก็ได้มีการออกแบบจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งค่อนข้างที่จะยุ่งยากมาก เนื่องจากว่าในลักษณะของการเชื่อมต่อนี้จะอยู่ห่างไปทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ เมตร โดยจุดเริ่มต้นของสกายวอล์กจะอยู่ที่บริเวณสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ หรือชื่อเดิมคืออนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญ จะเลาะไปตามฟุตบาททางเท้าของถนนรามอินทรา แล้วจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สำนักงานเขตบางเขน เพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ หากว่าเปรียบเทียบการเดินเท้าระหว่างสถานีวัดพระศรีมหาธาตุระหว่างสายสีชมพูและสายสีเขียว สามร้อยห้าสิบ เมตร เทียบเท่ากับการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีม่วงที่สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี หรือเอาให้เข้าใจง่ายขึ้นคือเดินเท้าจากแยกปทุมวันไปสยามพารากอน และหลังจากนั้นทางโครงการก็เลยมีการย้ายตัวสถานีนี้ไปอยู่ที่วงเวียนหลักสี่เพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว เนื่องจากว่าในตอนนั้นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุก็ได้มีการยอมรับแล้วว่าให้มีการย้ายตำแหน่งสถานีไปอยู่ที่วงเวียนหลักสี่เพื่อมีจุดประสงค์ในการเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าทั้งสองสายคือรถไฟฟ้าสายสีชมพู ซึ่งส่งผลให้ชื่อของสถานีอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญหรืออนุสาวรีย์หลักสี่ซึ่งมีการเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีวัดพระศรีมหาธาตุแทน ซึ่งมาส่งผลให้สถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีชมพูในตอนนั้นได้มีการออกแบบสถานีที่แตกต่างจากสถานีทั่วๆไป โดยตัวสถานีนี้ติดตัวโครงสร้างของสะพานข้ามแยกวงเวียนหลักสี่จึงมีการก่อสร้างสะพานลอยข้ามชานชาลาขึ้นมา จึงกลายเป็นสะพานลอยข้ามทางรถไฟแห่งที่สองของประเทศไทย และแห่งแรกนั้นจะอยู่ที่บริเวณรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีหมอชิต บริเวณใกล้กับคอนโดของแสนสิริ ซึ่งในตอนนั้นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ได้มีการออกแบบเส้นทางรถไฟมีเพียงแค่ ยี่สิบสี่ สถานี ซึ่งในตอนนั้นหลังจากที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุไปอยู่ที่วงเวียนหลักสี่ ซึ่งมันก็จะมีสถานีเพิ่มเข้ามา หก สถานี โดยหนึ่งในนั้นคือสถานีรามอินทราสามที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับเซ็นทรัลรามอินทรา สุดท้ายโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงศูนย์ราชการนนทบุรีถึงมีนบุรีก็ได้เริ่มต้นการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และเปิดให้บริการทุกสถานีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเปิดให้บริการฟรีจนกว่าจะมีการเก็บตังค์ภายในปีหน้า สถานีวัดพระศรีมหาธาตุทั้งสองสายก็ได้ตั้งอยู่บริเวณวงเวียนหลักสี่ก็ทำให้เป็นสถานีรถไฟที่มีความสำคัญเทียบเข้ากับสถานีเตาปูนที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินและสายสีม่วงที่เวลาเดินข้ามท่ามสายไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วใหม่หากว่าเป็นผู้โดยสารรถรายเดียวกัน แต่ทว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูที่ได้เปิดให้บริการไปแล้ว ปรากฏว่าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่เป็นสถานีเชื่อมต่อระหว่างสายสีเขียวและสายสีชมพูนั้นกลับไม่ได้เปิดทางเชื่อมต่อ ทั้งที่ตัวโครงสร้างของสถานีก็สร้างเสร็จแล้ว แต่ทว่ามันไม่ใช่ประเด็น นี่เป็นช่วงการทดสอบการให้บริการระหว่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูอย่างเดียว แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือว่าตอนนี้รถไฟสายสีเขียวและสายสีชมพูนั้นเปิดให้บริการฟรีอยู่ หากว่าปล่อยให้ผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการที่สถานีก็จะส่งผลให้เกิดความหนาแน่นของชั้นชานชาลาที่มีผู้โดยสารหนาแน่น โดยขอยกตัวอย่างบรรยากาศสถานีรถไฟแห่งหนึ่งของสายสีชมพู บอกชื่อสถานีก็ได้ เศรษฐบุตร นี่คือภาพของจำนวนผู้โดยสารที่มีความหนาแน่น เวลาที่ซื้อตั๋วแล้วจะได้ขึ้นไปชั้นชานชาลาเพื่อขึ้นรถไฟนั้น ปรากฏว่าจะต้องรออยู่ที่ชั้นจำหน่ายตั๋วก่อน เพราะชั้นชานชาลานั้นมีผู้โดยสารเป็นจำนวนมาก เพื่อให้เกิดการลดความแออัดจึงต้องให้รอให้คนได้ขึ้นรถไฟฟ้าไปก่อน เพื่อให้ขบวนถัดไปนั้นจะได้รองรับผู้โดยสารอีกชุดหนึ่ง จึงจะได้ขึ้นมาบนชั้นชานชาลาเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นที่ Airport Link ที่มีจำนวนรถไฟที่น้อยแต่ผู้โดยสารมากก็ทำลักษณะแบบนี้แต่เพียงแค่เป็นบางช่วงที่จำเป็น ซึ่งทางเชื่อมต่อของสถานีวัดพระศรีมหาธาตุที่เชื่อมต่อระหว่างสายสีเขียวและสายสีชมพูนั้นจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อสายสีชมพูนั้นมีการเก็บค่าโดยสารก่อน โดยจะมีการเก็บค่าโดยสารเริ่มต้นในเดือนมกราคมในปีหน้า ตามมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิตสะพานใหม่คูคตและช่วงสำโรงเคหะที่ยังเปิดให้บริการฟรีอยู่นั้นในเดือนมกราคมปีหน้าก็จะมีการเก็บค่าโดยสารเช่นกันในอัตราค่าโดยสาร สิบห้า บาทตลอดสาย ซึ่งรายละเอียดของสถานีนี้ที่กว่าจะเป็นวันนี้ได้มันต้องใช้เวลาการศึกษาและออกแบบสถานีกว่าจะได้ประมูลโครงการนี้ขึ้นมา แต่ว่าโครงการที่ก่อสร้างนั้นจะอยู่ในช่วงคนละปีก็ตาม หากรวมระยะเวลาในการดำเนินการในช่วงแรกสุดทั้งสองสายนี้จะใช้เวลา สิบ ปีกว่าจะมีรถไฟฟ้าทั้งสองสายที่สถานีวัดพระศรีมหาธาตุ หากว่าการศึกษาแบบเดิมนั้นจะมีการทำเชื่อมต่อ สามร้อยห้าสิบ เมตร แม้ว่าตัวสองสถานีนี้จะอยู่ห่างกัน ก็จะส่งผลให้การเดินทางไม่ค่อยสะดวกมากนัก ที่จะต้องเดินทางระยะไกล แต่พอมีการย้ายตำแหน่งสถานีรถไฟทั้งสองสายนี้ได้มาอยู่ที่วงเวียนหลักสี่ ทำให้เกิดความสมบูรณ์ และเป็นตัวอย่างที่ดีกับการออกแบบสถานีในการออกแบบจุดเชื่อมต่อ เพราะระบบ monorail ในไทยนั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาก็เพื่อเป็นระบบ feeder ผู้นำผู้โดยสารจากสายรองเข้าสู่สายหลักเพื่อเดินทางเข้าเมือง สุดท้ายนี้ รถไฟฟ้าสายสีชมพูกลายเป็นรถไฟฟ้าสายที่ เจ็ด ของประเทศไทยที่ได้เปิดให้บริการแล้ว ทำให้ผู้คนในพื้นที่ของมีนบุรี รามอินทรา แจ้งวัฒนะ นนทบุรี ได้มีรถไฟฟ้าเป็นของตัวเองแล้ว รวมถึงจังหวัดนนทบุรีที่ได้มีรถไฟฟ้าสายที่สองเหมือนกัน หลังจากที่รอเวลาอันแสนนานได้มาถึงแล้ว ก็ขอให้มีแต่ความเจริญทั้งผู้คนและบ้านเมืองต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ